ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ค่ะ หนูอยู่ใน YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกุ๊กกี้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปบู๊กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีต่อก็กดเป็นหัวใจด้วยนะคะ อีกแกก็กดเป็นหัวใจด้วยนะคะ ส่วน Facebook นะคะ ก็กดใครก็กดกระดิ่งกุ๊กกี้ให้ด้วยนะคะ ให้ตามดูนะคะก็ นะคะคือช่องกชวัฒน์วงศ์นะคะ คือช่องยูทูบของหนู นะคะ นะคะ วันนี้วันเด็กปีนี้นะคะ เราจะแบบออนไลน์นะคะ กันนะเนาะ เห็นเราจะมาเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะก็ หนูก็กับเจนะคะ ก็ได้ชอบในเน็ตนะคะ ก็เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วก็ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ9 โมงบ๊ายบาย